Hi students สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูโอนะครับ จะพาพวกเรามาร้องเพลงเกี่ยวกับตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เป็นเสียงแบบ phonics นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย ครับตอนแรกเราอาจจะฟังไปก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาร้องพร้อมกันนะครับเนาะตรงนี้ให้เราอ่านตรงภาษาไทยนี่ครับดูตัวภาษาอังกฤษนะครับเนาะคุณครูแปลเป็นไทยแล้วเนาะเดี๋ยวลองฟังไปก่อนสักหนึ่งรอบนะครับ
A sounds like A, B sounds like B, C sounds like K, and D sounds like D. E sounds like E, F sounds like F, G sounds like G, and H sounds like H. I sounds like I, J sounds like J, K sounds like K, and L sounds like L. M sounds like M, N sounds like N, O sounds like O, and P sounds like P. Q sounds like Q, R sounds like R, S sounds like S, and T sounds like T. U sounds like U, V sounds like V, W is W, and X sounds like X. Y sounds like Y, Z sounds like Z. That's the sound your letters make. Now sing it one more time.
ก็จบไปแล้วเนาะรอบนี้เราต้องร้องตามนะครับเนาะร้องพร้อมกับเขานะครับเนาะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยร้องตามคุณครูเนาะมีเสียง A B มีเสียง B C มีเสียง K และ D มีเสียง D E มีเสียง A F มีเสียง F G มีเสียง K และ H มีเสียง เสียงเหมือน <sighs> I มีเสียง E J มีเสียง J K มีเสียง K และ L มีเสียง L M มีเสียง M N มีเสียง N O มีเสียง O และ P มีเสียง P P แบบพ่นลมเนาะ Q มีเสียงขว R มีเสียง R S มีเสียง S T มีเสียง T U มีเสียง R V มีเสียง F W เสียง W และ X มีเสียง X Y มีเสียง Y Z มีเสียง S นั่นคือเสียงของมัน ให้เราร้องอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งมันจะไวหน่อยนะครับ แล้วไม่มีตัวหนังสือนะ ให้เราฟังตอนต้นบ่อยๆเนาะแล้วค่อยมาถึงตอนนี้นะตอนนี้ลองร้องไปก่อนอาจจะเปิดดูหนังสือได้ด้วยเนาะ A B มีเสียง B C มีเสียง P และ D มีเสียง D E มีเสียง A F มีเสียง F G มีเสียง G และ H มีเสียง H I มีเสียง E J มีเสียง J K มีเสียง K และ L มีเสียง R M มีเสียง M N มีเสียง N O มีเสียง O และ P มีเสียง P P พ่นลมเนาะ Q มีเสียงขว R มีเสียง R S มีเสียง S T มีเสียง T U มีเสียง R V มีเสียง F W เสียง W และ X มีเสียง S Y มีเสียง Y Z มีเสียง Z
That's the sound your letters make.
ให้เราร้องอีกรอบหนึ่งฟังบ่อยๆ ร้องตามบ่อยๆ นะครับ แล้วเราจะได้เนาะ ใครเก่งแล้วก็มาร้องช่วงหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอที่คุณครูอยากให้เราฝึก
คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ 4 ฝึกให้นักเรียนอ่านเสียงสระเสียง A ในเล่มสีน้ำเงินนะคะ หน้าที่ 7 เปิดไปเลยค่ะนะคะ แล้วก็ดูไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูนะคะ A1 A1 คืออะไรคะ A1 แม่สระแอนะคะ ตัว D ออกเสียงว่า D D D ก็คือดอเด็ก ตัวสะกดก็คือตัว D D D ก็คือตัวดอเด็กเช่นกันนะคะ เวลาเราอ่านเราจะอ่านว่า A 1สระแอ D A D dad ภาษาไทยคือดอแอดอ dad นะคะคำต่อไปนะคะ ก็เป็น A1 อีกเหมือนกันนะคะ A1 สระแอ มาจากคำว่าแม่ใช่ไหมคะ ตัว D D คือตัวดอเด็กนะคะ N คือตัวนอหนู แล้วก็ที่สำคัญ ถ้านักเรียนเห็นตัว C กับ E มาคู่กันนะคะ มันคือตัวซอโซ่ ดังนั้นคำนี้ก็จะอ่านว่า A 1สระแอ D N dance ภาษาไทยคือ ดอแอนอ dance ที่แปลว่าเต้นรำนะคะคำต่อไปนะคะ A2 A2 มาจากแม่เฮ A2 คือสระ A นะคะ F ออกเสียงว่า F for fun นะคะ CE นะคะ CE ออกเสียง S คือตัวซอโซ่นะคะ ดังนั้นคำนี้ก็จะอ่านว่า A 2สระ A F S face ภาษาไทยคือ for A S face ที่แปลว่าใบหน้านะคะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ คือคำนี้นะคะ A1 สระแอ มาจากคำว่าแม่นะคะ F for fun N นอหนู เราก็จะอ่านว่า F N fan ภาษาไทยคือ for a no fan นะคะ ที่แปลว่าพัดลมนะคะ คำต่อไปนะคะ A4 แม่เฮพ่อฮา A4 คือสระอา ตัวสีดำนะคะ F for fun ตัวสะกดสีน้ำเงิน M มอม้า เราก็จะอ่านว่า F R M farm ภาษาไทยคือ for R M farm แปลว่าไร่หรือนานะคะ คำต่อไปนะคะ ดูที่สระ เสียง A ก่อน A1 สระแอมาจากคำว่าแม่นะคะ ดูตัวสีดำนะคะ G กอไก่ L ลอลิง ตัวสะกด S สอเสือ เราก็จะสะกดว่า A1 สระแอ เกลอ นะคะ ควบไป เกลอ S glass ภาษาไทยคือกลอแอส glass ที่แปลว่าแก้วนะคะ คำต่อไป A1 นะคะ A1 แม่สระแอ สีดำ H ฮ ฮอนกฮูกนะคะ ดังนั้นเราจะอ่านว่า ฮ แอ แฮ ภาษาไทยคือฮอแอแฮ ที่แปลว่าผม นะคะ คำต่อไป A1 อีกแล้วนะคะ A1 แม่สระแอ ตัว H คือ H นะคะฮอนกฮูก M มอม้า เราจะสะกดว่า H แอ M ham ฮอแอมอแฮม ที่แปลว่าเนื้อขาหมูรมควันนะคะ คำศัพท์ตัวต่อไปนะคะ ตัว A4 แม่เฮพ่อฮา A4 คือสระอานั่นเองนะคะ J J คือตัวจอจานนะคะ เราก็จะอ่านว่า A4 สระอา เจออาจา ภาษาไทยคือจออาจา ที่แปลว่า โอ่งหรือตุ่ม